ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย อันตรายทั้งปวงเถิด อิทังโน ยาตินางโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอเดชะ ตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดา ครูอาจารย์ ทั้งลูกหลาน ญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้ได้ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน มีพระอินทร์พระพรหม พระยมกาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ได้รับความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่ได้รับความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้รับอนุโมทนา ในกุศลผลบุญ ที่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว <coughs> ในวันนี้ จงทุกคนทุกตนเถิด ขออานิสงส์ แห่งการบูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์ไหว้พระ สมาทานเบญจศีล ถวายพระพระกฐิน และแผ่เมตตานี้ ขอให้บุญจงรักษา เทวดาจงคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง ให้ข้าพเจ้า พร้อมด้วยครอบครัว มารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย ได้พบแต่สิ่งดีๆ อยู่ใกล้บัณฑิต ฟังธรรมของบัณฑิต และปฏิบัติตามธรรมของบัณฑิต เป็นผู้ไม่ประมาท มีดวงตาเห็นธรรม เจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน ทำมาค้าขึ้น ร่ำรวยเงินทอง มั่งมีสีสุข เหลือกินเหลือใช้ แคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากทุกโศกโรคภัย มีอายุยั่งยืนนาน อุดมไปด้วยโภคสมบัติ อริยสมบัติ ปัญญาสมบัติ และบริวารสมบัติ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากข้าพเจ้า ยังเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ เกิดในภพใหม่ชาติใหม่ ขอให้ข้าพเจ้า มีรูปสวย รวยทรัพย์ นับวิชา มารยาท ชาติผู้ดี มีคุณธรรมเถิด สัจจะสัจจัง อธิษฐามิ สัจจะสัจจัง อธิษฐามิ สัจจะสัจจัง อธิษฐามิ สาธุ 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 สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะ แต่ทอดทอดผ้าพระกฐิน